ผม งานเล่นบวงสรวงปู่
ครับอันนี้ก็เป็นที่นี้นะครับ
เอามือพี่ครับผมเอาเลยลูกเอาไล่มวลมวลครับผมเอามือกวางเมืองครับ
การ ดีดพิณนะครับจากทีมงานรถแห่มินิแตรวง
วันนี้อู่ปรีชาจะมารอบอีกสองผลงานเพลงโอ้โหจัดไปเลยครับ
ดนตรีสดนะครับจากรุ่งอรุณโปรโมชั่นนะครับ
เอามาเด้อผู้ใดบ่ฟ้อน
ขอบคุณมากมายนะครับ
เพื่อที่จะ
ผู้ใดบ่ฟ้อนปูให้ถือเลขเด้อผู้ใดฟ้อนปูให้ถือเลขมือทุกคน
ทำพิธีนะครับในการ เอาเรื่องเอาชัยบวงสรวงปู่
ลูกพี่ลูกพี่ อูปิชาโลสิมาใส่น้ำมันอีกด้วยนะ
ปู่มหาศรีทนนะครับการจโน
โลสิมาเสียบของเราในโลอีกด้วยเลย
เอาซ่าซ่าเอาซ่าซ่าเอาฟ้อนครับผมฟ้อนครับนักรำเราอยู่ไหนครับ
พี่น้องเอ้ยคนวางสิ
เอาอีหลามา รำถวายปูครับผมมาเด้อมาฟ้อนน้ำกันครับผม ผู้ใดมารำถวายปูเนี่ยสุขภาพแข็งแรงครับผม
ไอ้บอกอีสานแรง อย่าจูงแขนกันไปเบิ้ง
สาธุสาธุสาธุเด้อปูเด้อ วันนี้รถแห่
เสียงคือดังจดจด
มินิดนตรีสดแต่วงนะครับผม
ครับ
มาเล่นถวายปู
เสียงเพี้ยนดังจดจด บ้านแอวมองกับมิตรภูมิมวลอยู่จดจดนี่ หลวงปู่ ว่ามันจะแรงมวลยังไงเดี๋ยวหลวงปู่เอ้ยลูกหลานขอกราบขอไหว้ ขอหลวงปู่ศรีทุนกาญจโนเด้อหลวงปู่เด้
เฮิบ
อสา
เฮิบเอายิ้มด้วยครับผมยิ้มด้วยครับ
ธุ เอาสาธุพร้อมกันเลยสา
เอายิ้มงามๆนั่งรับยิ้มงามๆเออยิ้มความตัว
ธุ
เอาผู้ใหญ่บ้านบันทึกวิดีโอไว้เพื่อเป็นเกียรติประวัติของรถแห่อาซาว
ครับอันนี้เป็นมือพิณจากน้อง ฟังเครื่องนะครับน้องโรงเรียน
เอาที่ผู้
ครับผม
บัวแดงนะครับ
ปิดได้น้องปุ้ย
นักเรียนจากโรงเรียนจันทร์สุนทรวิทยาลัยนะครับตำบลละเมออำเภอเมืองขอนแก่นนะครับมาร่วมด้วยช่วยกัน มาดูความสีสร้างสีสันทีมงานนะครับ รถ แม่มินินะครับ
ไล่ บนควันพี่น้องเอาฟ้อนฟ้อนฟ้อนเลยพี่น้องเด้อ
เล่นดนตรีสดแตรวงของทีมงานรุ่งอรุณโปรโมชั่นวันนี้
นี่เป็นการสักการะและก็เคารพบูชาหลวงปู่
ก็ถือว่าเป็นยิ่งมงคลยิ่งนะครับ ทีมงานของพวกเราได้มาร่วมด้วยช่วยกัน
ที่พวกเราเคารพบูชานะครับตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษมา
เพื่อบวงสรวงให้แก่หลวงปู่
หลวงปู่พระมหาธิดลกาญจโน
พระมหาศรีทนกาญจโนนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็น หลักชัยของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ ทุกๆชุมชนทุกหมู่บ้านนะครับของบ้านเลิงเปือย นะครับ หมู่ที่เก้าหมู่ที่สิบสามนะครับ บ้านพระคือทั้งสามหมู่หมู่สามหมู่สิบหมู่สิบหกและหมู่สิบแปดนะครับ เราก็ให้ความเคารพต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์
แล้วก็สิ่งหนึ่งสิ่งใด ที่ลูกหลานได้ร่วมช่วยกันกับหลวงปู่ไป
เอามาครับมา
ขอให้ลูกหลาน
รับถวายปูรับถวายปู
ขอ อนุญาตวันนี้เมื่อลูกหลานมาขอ ครับ หลาน จงมีความสุขความเจริญ
ครับวันนี้ก็เป็นทีมงานนางรำจากบ้านเลิงเปือยหมู่ที่เก้านะครับ ทุกคุ้มนะครับที่
และสิ่งใด ที่ลูกหลานได้เข้าร่วมกับหลวงปู่ไป
ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ในการรำถวายหลวงปู่นะครับ
ขอให้ลูกหลาน ขอให้หลวงปู่จง อภัย
นะครับ
ในสิ่งที่ลูกหลานได้กระทำ วันนี้ลูกหลานได้ มาทำบุญแล้วก็ ร่วมอนุโมทนาบุญ ขอถวายหลวงปู่ พระมหาจุลกาจิโนของเรา
ครับวันนี้ก็เป็นการบรรเลงดนตรีสดนะครับจากทีมงานรถแห่มินิ แตรวงดนตรีสดนะครับของรุ่งอรุณโปรโมชั่นนะครับ
ทุกเข็น ปลอดภัยแขวคลาด ขอให้จงมีแต่ลูกหลาน สิ่งบารมีทั้งหลายทั้งปวง จงมาดลบันดาลให้กับลูกกับหลานณ บัดนี้ พุทธังเจ้าข้าธรรมังเจ้าข้าสังฆังแก้วข้า
ครับวันนี้เป็นคณะนางรำจากบ้านเลิงเปือยหมู่ที่เก้านะครับได้ร่วมด้วยช่วยกันในการรำ
ขอให้สิ่งที่ลูกหลานได้การทำในวันนี้
บวงสรวง
จงดลบันดาลให้กับลูกกับหลานจงมีความสุข
นะครับแด่ หลวงปู่พระมหาศรีทนซึ่งเป็นผู้
มีความสุข
นำพาลูกหลานนะครับในการสร้างบ้านแปลงเรือนของหมู่ที่เก้าหมู่ที่สามของพวกเรานะครับ
ทุก ภัย อย่าได้มาข้ามกาย
ขอขอบคุณนะครับคุณพ่อผู้ใหญ่
สิ่งอื่นนั้นขอให้ลูกหลานจงมีสุขภาพแข็งแรง
นะครับคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านของเราหมู่ที่เก้านะครับ ที่ได้พาลูกหลานได้กระทำบำเพ็ญในการร่วมขบวนในการแห่กันหลอนนะครับของงานบุญประเวศนะครับวัดป่าแสงอรุณบ้านเลิงเปือยหมู่ที่เก้าหมู่ที่สิบสามในวันนี้นะครับซึ่งเป็นวันสุดท้าย ในการร่วมนะครับพิธีกรรมที่นี้นะ
สาธุสาธุสาธุ หลวงปู่
เอา
จงคุ้มครองหลาน สาธุ
ครับผมหลังจากเป็นนักรำแล้วมาได้เป็นสาวลำวงในจังหวัดลำวงสักสามเพลงอาจารย์ครับผม เอาเพลง